ช่วงที่ไปพักซอจุนทำน้ำผลไม้ปั่นเนี่ยพิธีกรก็คือคุณไดไดอาน่านะเอ๊ะทำไมพี่ไดทิ้งไปเลยอ่ะมีให้ถามเยอะแยะทำไมถึงไปตั้งวงเมาส์กับแฟนคลับตรงนั้น
ครับ ชาวเน็ตบางคนบอกว่าไม่เหมาะสมชุดคู่ไม่ค่อยถูกกาลเทศะเป็นตัวอย่างให้กับลูกสาวที่ไม่ดีหรือเปล่า
พี่พศเวลารับงานอีวงอีเวนต์เนี่ยนะพิธีกรเนี่ยนะ
อืม
มันก็จะมีเรื่องที่แบบว่าเรียกได้ว่า
ไม่ถูกใจแฟนคลับ
อ่าใช่โดยเฉพาะกับศิลปินเกาหลี
อืม
ครับ
ล่าสุดคุณพี่ไดโดนแล้ว
ฮะ
คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะซูเปอร์สตาร์เกาหลีนะพัคซอจุนเขาบินมาจัดงานแบบว่า
อืม
fan meeting ที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกคนที่จะเข้าไปร่วมงานได้นี่คือเขาคัดนะคุณจะต้องซื้อของให้ได้ยอดสูงสุดนะรับ
อืม รับแค่สองพันห้าร้อยคน
แค่ สองพันห้าร้อย คนเท่านั้นที่เข้าไปแฟนคลับก็ทุ่มหนักมากพี่รู้เปล่าว่ายอด
อื ม
top spender ที่คนหนึ่งซื้อเพื่อจะเข้าไปดูคุณเขาเนี่ยเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบแปดล้านบาท
ใช่
อันดับหนึ่ง
ภายในงานมีการพูดคุยสุ่มผู้โชคดีขึ้นมาร่วมสนุกนะแล้วเขามีการทำน้ำผลไม้ปั่นให้ดื่มแต่มีดราม่าเกิดขึ้นจากโพสต์โพสต์หนึ่งในทวิตเตอร์เขาเขียนว่าช่วงที่ไปพักซอจุนทำน้ำผลไม้ปั่นเนี่ยพิธีกรก็คือคุณไดไดอาน่านะ
อือฮึ ครับ
เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมพี่ไดทิ้งไปเลยอ่ะทำไมไม่
อืม
support ทำไมไม่มาถามไทยว่าเออทำยังไงใส่อะไรลงไปหรือว่างานอดิเรกช่วงนี้มาไทยเที่ยวไหนลองกินอะไรหรือยังมีให้ถามเยอะแยะทำไมถึงไปตั้งวงเมาส์กับแฟนคลับตรงนั้นพอมี
ครับ
อ่า
ทวิตเตอร์เกิดขึ้นอันเนี้ยก็เลยมีแฟนคลับบางกลุ่มเข้าไปบอกว่าเออเธอฉันก็เห็นด้วยนะรู้สึกเหมือนเธอเลย
ไดเนี่ยเขาจะเป็นพิธีกรมืออาชีพมากเขา
มากมาก
ใช่เขาจะออกมา
ก็ออกมาเพราะอธิบายว่าต้องขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะคะแต่จำเป็นต้องถามตามที่บีฟเท่านั้นและต้องตรงตามเวลาอย่างเคร่งครัดช่วงนั้นให้เล่นได้เฉพาะกับแฟนคลับเลยคิดว่าตรงไหนสามารถพยายามที่จะเล่นได้ต้องขอโทษจากใจจริงๆค่ะรู้สึกเฟลมากไม่สามารถทำให้แฟนคลับ
อืม
enjoy กับงานนี้ได้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันอยู่ในบีฟของทีมงาน
ใช่
แต่แฟนคลับไม่เข้าใจวิธีการทำงานของ
อืม
ใช่เกาหลีเขาจะแบบว่าให้เท่าไหนให้เท่านั้น
ทีมงานและพิธีกร
เป๊กเองเนี่ยเคยคุยกับนุ้ยนะ
ก็
ครับ
อืม
นุ้ยเนี่ยเขารับงานแบบว่ามี fan meeting เกาหลีเยอะมากนะเขาบอกว่าพี่นอกสคริปต์ไม่ได้เลยนะพี่ต้อง
อ่า ครับ
ใช่
เป๊ะนะทั้งคำถามแล้วก็เวลาคำถามต้องให้เขาดูก่อนว่าเขาโอเคไหม
ใช่
ใช่
แล้วก็ห้ามไปคุยกับเขาจุกจิกเรื่องส่วนตัวนู่นนี่นั่นอย่างที่เขาบอกว่า
อืม ใช่
ชอบกินอะไรเที่ยวไหนอะไรพวกเนี้ย
ไม่ได้
คุณ
ไม่ได้ไม่ได้
ถามเขาไม่ได้นะ
ไม่ได้
พี่เป๊กว่า
บีบ บีบค่ะ
พี่เป๊กว่าไง
บีบเลยแล้วแล้วต้องระวังมากกับการทำงานกับศิลปินเกาหลีนะเขาจะมีข้อแม้ของเขาเยอะมากมาเรื่องนี้ดีกว่า
ใช่
โอ้ย
นี่
โอ้โหคุณอุ้มนะคุณอุ้มลักขณานะครับ
ลัคนา เขาใส่ชุดนี้
เซ็กซี่จริงๆผมก็ดูมันไม่มีอะไรนะแต่เกิดดราม่าเกิดขึ้น
ซีทรู
ชาวเน็ตบางคนบอกว่าไม่เหมาะสมชุดคู่ไม่ค่อยถูกกาลเทศะถ้าอยู่ริมทะเลก็คงไม่แปลกอาจจะทำแบบนี้เป็นตัวอย่างให้กับลูกสาวที่ไม่ดีหรือเปล่า
โรงแรมนี้นะเคยไปมันจะมีร้านอาหารอยู่รอบเลยแล้วเขาจะมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลาง
ที่ไหน อืม น่าจะเตรียมตัวไปเล่นน้ำ
ครับ
ใช
แล้วว่าอืมนะ
่ มันก็ใส่ได้เขาไม่ได้เดินห้างอ่ะ
คอลัมนิสต์ชื่อดังปูจิตรกรบุษบานะ ก็ได้โพสต์ติงด้วยว่า ด้วยความเคารพนะครับตอนเป็นดาราคุณอุ้มเป็นดาราที่ขายความเซ็กซี่ได้แต่ตอนนี้เป็นแม่ขายอย่างอื่นเถอะครับ
อืม
ที่เดินอยู่ด้วยกันนั้นลูกสาวนะครับสัญชาตญาณของความเป็นแม่ควรทำงานให้มากกว่านี้ครับ
ว้าย
เอานี่หุ่นแม่ลูกหนึ่งนะครับต้องบอกงี้ก่อนนะยังได้ขนาดนี้
อืม ใช่แต่
ไม่อันนี้
เป็นผมผมก็โชว์
ที่ไปพาดพิงเรื่องการเป็นแม่อันเนี้ยรู้สึกว่าแรงเหมือนกันเนาะ
แต่
แรงแรง
คืออย่างนี้ค่ะ
มันพศไหนแล้วสมัย
มันยุคไหน
ใช่
นี้ใช
แล้ว คุณไม่มีสิทธิ์ตัดสินคนอื่นว่าเขาจะแต่งตัวยังไงที่เขาจะเป็นแม่ที่เลวคือไม่ใช่เลยอัน
่ อืม
ไม่ใช่
อืม
นี้บอกเลยว่าไม่ใช่เลยไม่ใช่ว่าเขาแต่งตัวอย่างนั้นแล้วความบกพร่องในการดูแลลูกของเขาจะลดลงอันนี้ไม่ใช่เข้าใจได้ง่ายๆเลยค่ะเรื่องการแต่งตัวมันเป็น
อะดิ เออ no ไม่
อืม
สไตล์ที่ใครจะชอบแบบไหนก็ได้ฉันไม่ชอบอันนี้พอเธอแต่งอันนี้เธอเป็นคนเลวอย่างนี้
อืม ใช่
อืม
คือไม่ถูกต้อง
นี่นี่นี่ในไลฟ์ฉันชอบอยู่อันหนึ่ง
ไม่ควรชอบชอบชอบ ว่า
ว่าไงฮะ
ประโยชน์ชาวเน็ตสอนหมดค่ะยกเว้นลูกตัวเอง
สอนเก่งจังเลยในโซเชียลอ่ะทำไมไม่สอนกันเองมาเอาแบบอย่างตัวเราทำไม
เอ อ เออ
เออ
สอนสิ
อ่ะ
เด็กก็ไม่ได้โง่นะเดี๋ยวนี้เด็กๆอ่ะเขาแยกแยะได้
ใช่
เออ
ว้าย
เอา
น้องอุ้มก็ไม่อยู่เฉยออกมาอัดคลิปชี้แจงทันทีนะครับว่า
ว้าย
แรงไป
โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่มีสระว่ายน้ำอยู่กลางโรงแรมเลยซึ่งทุกคนก็จะใส่ชุดว่ายน้ำเป็นเรื่องปกติอุ้มก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกหลายๆเรื่องซึ่งอุ้มก็มีการสอนลูกนะครับว่าจะยังไงให้ถูกกาลเทศะนะครับในอนาคตโตขึ้น
อือฮึ
ลูกอยากจะใส่ชุดว่ายน้ำชุดที่มันเซ็กซี่เราก็ไม่ได้ห้ามขอบคุณสำหรับคำติชมนะคะ